ผลงานของเสมอสิงห์ล่าสุดชนะนอกยก3เพชรชัยชนะเดชเดโชที่นี่ก็ทีมงานของ นักบิน เปรมชัยนักบินอะไรยนต์แล้วก็คุณทรงพล แห่งจังหวัดสกลนครครับ ฟาร์มไก่ด้วยครับเชียร์และชมให้กำลังใจกันครับทีมงานของเสมอสิงห์ลูกจอมสเตฟานนะครับชนะนอกยก3ฤทธิชัยฟอหอมกลิ่นที่ออกร้อยมาอุ้ย โอ้บวกเลยครับอายุเท่ากันครับ20 ปีนี่ฮะโดนแล้วครับโอ้โหรักแสนสุข
ถอยกรูด
ต้องถอยเลยครับดูฮะ
แม่จะทันเขาครับ
เสมอสิงห์ โอ้โห ต้องการปิดเกมเหมือนกันนี่ฮะ
โอ้
ได้ใจแล้วครับล็อกให้ดีครับไว้ครับ
มีคู่6แน่ครับวันนี้มวยไทยเจ็ดสีมีคู่6แน่
โดนไม่ได้ด้วยกันทั้งคู่นะครับ
ตู้ยืนปักหลักแล้วครับ
ประเภทปลอบางฮะ ใครโดนใครหล่นครับคู่นี้ฮะโอมาที่นี่ครับส่วนรักแสนสุขก็ชนะน็อกยก3ฤทธิชัยพอหอมกลิ่นมาเหมือนกันแสนสุขหรือให้กำลังใจทางด้านเสมอสิงห์แต่สัปดาห์หน้าครับเพชรแสนสุขมาครับเป็นคู่นำรายการจะเจอกับฉลามดำนายกเอท่าสาลา
ปิด
ดูรักแสนสุขก่อนครับวันนี้เจอเสมอสิงห์เกือบไปแล้วครับยกแรกแต่นี่ยก2แล้วครับ ได้เลยครับ เอาแล้วครับพยายามเน้นที่หมัดก่อนครับแรงครับนี่เจาะพับนอกเหมือนกัน
คิดเหมือนกันนะครับ
รักแสนสุขนี่ แม่นี่ลงล่างแล้วจะขึ้นบนครับ
ยกที่3เชื่อแน่ว่าเกมตื่นเต้นเร้าใจฮะ แต่มีความเข้มข้นขึ้นมาแล้วครับยกที่3เสมอสิงห์ครับสุรินทร์ รักแสนสุขอุดรธานีครับเตะซ้ายหน้าเลยครับทางด้าน
ใครจะได้จังหวะก่อนเอามาเจอหมัดแล้วเอาละครับ
กำลังใจเพียบแต่ว่าเสมอสิงห์ก็กำลังใจเยอะเหมือนกัน ต่อยแล้วเติมด้วยแข้งครับไอ้ซ้ายคืน ต่อยซ้ายเอามาบวกกันเลยครับดอกจังหวะนี้
เอาละครับเข้าได้เข้าเข็มแล้วนะครับ เข้าได้เข้าเข็มแล้วครับจับตาดูให้ดีแต่ ตอนหมัด นั้นไม่ทันครับ
รักแสนสุขบวกหมัด 1-2 เอาวี หน้าแน่นสากลกันตอนนี้ครับ มีศอกมาแจมด้วยตอนนี้
ยกนี้หรือเปล่าครับหรือว่าเดือดยกหน้า เดือดไม่เดือด ไม่ได้ครับไม่มีอะไร อย่างนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ต่างคนต่างได้ต่างคน
เข้าไปหาครับรักแสนสุขโอ้โหเดินสมบูรณ์สิโอ้ยมีแถมมี ดูนะครับว่ายก4มีของดีอะไรให้ดูครับ
ชมกันต่อครับยกที่4ยังไม่มีใคร พลาดแล้วครับเอาอยู่ทั้งสองมุมครับเสมอสิงห์แดงครับน้ำเงิน รักแสนสุข จังหวะเตะก็ทีสกัดเอาไว้ครับ รักแสนสุขนี่บีบเกมต่อเหมือนเดิมครับหมัดขวาแล้วเติมด้วยแข้งครับเสมอสิงห์เตะขวามาสิทางด้านจับแล้วแทงเข้าไปครับรักแสนสุข ยาว
มาวางขวาปักเข้าใจ2ทีเมื่อกี้กรรมการ
น้ำมันที่นวด
ครับ
เข้าตาก็แสบเหมือนกันแหละครับ
กรรมการไปดมเลยครับ
นี่ฮะโดนอีกช็อตหนึ่งครับกด
ตาพร่ามัวหรือเปล่าครับ
ของแข็งของแข็งครับเตะขวาเบิ้ลไป2ดอกครับ ตุกครับน้ำเงิน โอ้ ต่อยหมัดครับรักแสนสุข วันนี้มาละเอียดทั้งคู่แต่ว่ายังไม่มีใครหล่น ดูแล้วครับเสมอสิงห์เข้าไปบวกหมัดแล้วครับบวกหมัด
เอาแล้วครับ หล่นไม่หล่นครับศอกต่อศอก ต้องรวบครับ รักษา
ว่าจะวัดกันแล้วครับท่านผู้ชมครับจับตาดูให้ดีหมัดกับศอกเดินเข้ามาสาวหมัดใส่โอ้ย
โดนทั้งสองมุมครับ อยู่ครับบวก ขีบเสียบครับรักแสนสุขตีซ้าย
ใครโดนครับใครโดน ในเวลาที่เหลือใครจะโดน
โอ้โหแบบไม่คุ้มกับผมนะครับเสมอสิงห์แกบวกเลยครับเอาดิโอ้
เสียหลักไปเองครับ
ที่สุดท้ายครับเสมอสิงห์แดงครับสุรินทร์น้ำเงินรักแสนสุขอุดรธานี
จะจบแบบไหนครับ จบแบบไม่มีคะแนนหรือจบแบบมีคะแนน 49-48
เดินเข้าไปหาครับ รักแสนสุขแม่ เสมอสิงห์ถอยหลังโต้ขวางแล้วขวางแล้วตี เอา แลกครับแลกใน
ต่อครับ ทีมเทรนเนอร์พี่เลี้ยงบอกโอ้ ว่าขาด
เองนั้นโมเมนตัมเสียหาย
วัดแล้วครับ มี สิงห์ดีแข้งยาวๆอย่างนี้
ครับใครจะแม่นครับ ไอ้ละขาลอยนี่โดนเหลี่ยมพลิกเลย
รักแสนสุขต้องเดินแล้วครับตัดสินใจใช้หมัด ไอ้แทบมาครับ ล็อกแขนต่อยหมัดต่อยหมัดครับ
โอ้
โดนรวบครับรวบไปให้ต่อยแม่ ลูกนี้ก็เตะเลยหัวไปอีก
นี่ฮะ ไม่โอ้
ครับศอกครับ
เอาแล้วครับ
มีโอกาสเหมือนกันครับ
มีโอกาสไหมครับโอ้ยเอาแล้วครับ
ยกสุดท้าย
เอาแล้วครับโอ้โหเอาครับเกิดอะไรขึ้นครับโอ้ตัวแข็งเหมือนกันครับเสมอสิงห์
เอาวิ่งเข้าหาแล้วครับ
เอา
เอาดีครับ นี่ครับเอา
เสี้ยววินาทีตีโดนอีกแล้วครับ
โอ้ย ว้าวเลยครับไปไหนครับ
โอ้เหยียบคันเร่งแซงเสี้ยววินาทีปลายยก5นี่แหละครับ
ตีเนี่ยตู้แตกของแท้ครับ
โอ้
ไม่น่าจะเป็นไปได้แต่นี่คือมวยไทย7สีครับ
เดินให้สุดแล้วหยุดที่เสียงระฆังเขาทำได้ครับ